เอาละครับ เดี๋ยวคำสั่งต่อไปที่เราจะ มาหัดกันนะครับ เป็นคำสั่ง ellipse นะครับ การสร้างวงรีนะครับ ดูนะคำสั่งการสร้างวงรีเนี่ยนะครับ อยู่ในหมวด draw นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีสองอันนะครับ มีสองอันนะครับ แต่อันที่เราจะใช้หลักๆก็คืออันนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ววงรีเนี่ยในแบบในการเขียนแบบเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ แต่ก็รู้ไว้แล้วกันนะครับ ว่ามันมีหลักการยังไง นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เข้าไป คลิกนะครับ ที่คำสั่งเลยนะครับ เข้าไอคอนนะครับพอคลิกที่ไอคอนเสร็จปุ๊บ command bar ก็จะบอกเราว่าตอนนี้มันอยู่ที่ในคำสั่ง ellipse นะ specify axis นะครับ endpoint นะครับ of ellipse นะครับเขาให้กำหนดแกนนะครับ ให้กำหนดแกนก่อนนะครับ แกนนะเอาโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน คลิกจุดที่หนึ่งเลยนะครับ คลิกจุดที่หนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าผมจะคลิกนะครับ ปึ๊บจุดตัดตรงนี้ใกล้เคียงตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับนะแล้วผมจะมาคลิกที่ตรงนี้นะนะครับ จุดตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่งปึ๊บผมคลิกจุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับ จะได้รูป วงรีออกมาอ่าได้รูปออกมาคล้ายๆเป็นวงกลมนะครับนะแต่พอขยับเมาส์เนี่ยมันจะกลายเป็นวงรีนะครับ ถามว่าเวลาขยับเมาส์เนี่ย ทำไมมันได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่านะครับ จะสังเกตว่า เมาส์เนี่ยนะครับนะมันไปตามแกน นะครับ แกน y กับแกน x อยู่นะครับนะก็คือมันถูกล็อกถูกล็อกด้วยในโหมด Auto นะครับปลดปลดมันซะนะครับ เอฟ แปด พอเรากด เอฟ แปด เสร็จปุ๊บนะครับ กด เอฟ แปด นี่อันนี้เป็นอิสระแล้วนะครับ ถ้าเอาใกล้ไกลเนี่ยคุณก็จะได้วงรีตามขนาดที่ต้องคุณต้องการ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับปึ๊บคุณคลิกเลยนะครับปึ๊บนี่ได้วงรีละ สมมติ พอคุณได้วงรีแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะวงรีนี้มันยังไม่รีเท่าที่ควรนะครับ ไม่รีได้ได้ขนาดที่เราอยากได้นะครับ ให้เราคลิกที่ตัวมันเปล่าๆเลยนะครับ กด escape ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วคลิกคลิกนะครับ เลือกเลือกมันนะครับ เลือกวงรีเสร็จปุ๊บคุณขยับตามจุดแกนตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ วงรีจะขยับนะครับ จะปรับได้นะครับ เข้าออกนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ง่ายๆ อย่างนี้เลยคำสั่งวงรีนะครับนะวิธีการใช้ตัวที่หนึ่งนะครับ ดูต่อไปนะครับคำสั่งวงรีอีกนะครับนะมีวิธีการใช้อีกนะครับ คลิกนะครับ คลิกวงรีนะครับนะเมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ เราเลือก ตามที่ คำสั่งแนะนำมาก็คือ specify axis นะครับกำหนดแกนนะครับ คราวนี้เราจะไม่เลือกแกนนะครับ เราจะเลือกตัวนี้ center ตัว C ตัว arc นี่ไว้ก่อนนะครับ มันวุ่นวายนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งสนใจนะครับ เอา center ก่อนนะครับ คลิก คลิกที่ center อย่างนี้ก็ได้นะครับ คลิกแบบนี้นะครับ เอาเมาส์มานะครับ เมื่อกี้จะเป็นรูปมือนะครับนะดูนะแบบนี้นะเป็นรูปมือ ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่คลิกก็พิมพ์ C ก็ได้ C แล้ว enter เดี๋ยวผมจะกำหนดจุดตรงนี้ ตรงนี้นะนะครับเอาคลิกปึ๊บนะครับ แล้วผมกำหนดคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ ผมบังคับ เอฟ แปด ก่อนเนาะนะครับ เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ จะได้อะไรออกมาได้วงรีละเห็นไหมครับ เกิดลักษณะวงรีขึ้นนะครับนะเหมือนกับอันแรกแหละนะครับ เหมือนกับอันแรกแต่เพียงแต่ว่าอันแรกเนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับ ผมคลิกจุดที่หนึ่งตรงนี้ จุดที่สองตรงนี้ แล้วก็คลิกจุดที่สามปรับเอานะครับ ขึ้นลงถูกไหมครับ ขึ้นลงปรับเอา แต่คราวนี้ที่พอเราเลือก center ก็คือเราวงรีจะเกิดจาก center จุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับเอาขึ้นลงนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างคลิกแกนกับคลิกแบบ center นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแบบเริ่มต้นที่ตัวโปรแกรมให้มาเนี่ยเขาจะเขาจะบังคับนะครับ บังคับให้เป็นแบบคลิกแบบแกนแกนมาเลยนะครับอ่านะครับ ได้สองอย่างนะเนาะนะครับ คลิกแบบแกนนะครับ จุดที่หนึ่งด้านซ้าย ด้านขวานะครับ แล้วคลิกแบบ center คือ center แล้วก็ก็ก็รัศมีตัวแรกนะครับอ้าวดูอีกตัวหนึ่งนะครับไหนๆมาแล้วเอาให้จบ เข้าคำสั่งวงรีนะครับนะก็ใช้แบบแกนนั่นแหละนะครับ คราวนี้คลิกไปนะครับ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับผมจะคลิกตรงนี้แล้วกันนะครับ คลิก คลิกตรงนี้เลยจะคลิกตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ คราวนี้ <coughs> ผมคลิกแล้วนะครับ ก็คลิกอีกจุดหนึ่งนะครับ เอฟ แปด นะครับ คลิกจุดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะได้ลักษณะคล้ายๆวงกลมเห็นไหมครับ คล้ายๆวงกลม เพราะผมไม่ขยับเมาส์เนี่ยนะครับ จะคล้ายๆวงกลม แต่คราวนี้เนี่ยผมไม่ทำอะไรเลย ผมเลื่อนเมาส์มาข้างล่างตรงนี้นะครับ ดูที่ Command Bar ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า rotation อยู่นะครับ ให้เราพิมพ์ R นะครับ หรือมาคลิกคำว่า rotation นะครับ ผมพิมพ์ R และ enter นะครับตัววงรีของเราจะถูกล็อกให้เป็นวงกลม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด เอฟ แปด อยู่โหมด Auto นะครับ ผมจะกด เอฟ แปด กด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้วงกลมของเราเนี่ยจะถูกเอียงเหมือนกับการหมุนเหมือนเหรียญ เห็นไหมฮะ ให้จินตนาการเหมือนการหมุนเหรียญขึ้นลงนะครับ นี่คือการสร้างวงรีแบบ rotation นะครับ เราพอใจตรงไหนปึ๊บอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก ถ้าเรา รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่รีเท่าที่ควรก็มาคลิกข้างนอกแล้วก็ปรับแต่งแบบนี้นะครับนะอ่าได้สามแบบเนาะมีแบบที่หนึ่งแบบแกนนะครับแบบแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งแบบเลือกแบบแกนจุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่าหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ปรับขึ้นลงนะครับคลิกหมดเลยนะครับคลิกหนึ่งคลิกสองแล้วก็คลิกสามนะครับแบบที่สองแบบอะไรนะ center คลิกจุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งคลิกจุดที่สองนะครับแล้วก็คลิกจุดที่สามปรับขึ้นลงนะครับ อันสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย อันสุดท้ายเป็นแบบ rotation rotation เป็นยังไง rotation เป็นแบบ คลิกจุดที่หนึ่งนะครับ คลิกจุดที่สองเสร็จแล้วทำไงครับมาพิมพ์ R นะครับมาพิมพ์ R ที่ command bar หรือพิมพ์ที่คีย์บอร์ดแหละมันจะไปไปอัตโนมัติที่ command bar แล้วก็ enter นะครับพิมพ์ R แล้วก็ enter นะครับ R enter เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ขยับเมาส์มันก็จะทำไมครับวงวงกลมมันก็จะหมุนเลยลักษณะเป็นวงรีเนาะนะครับอ่ะ อันสุดท้ายนะครับอันนี้วุ่นวายมาก เป็นวงรีแบบ arc นะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่วงรีนะครับมันจะทำเป็น arc นะครับเอาเข้าคำสั่งวงรีนะครับ คือตัว arc เนี่ยคือคือใช้ ใช้ใช้เจ้านี้ด้วยนะครับเนี่ย ellipse แบบ arc เนี่ยนะครับนะ มันใช้เหมือนกันเลยนะครับผมคลิกเข้าไปที่วงรีก่อนนะครับ ellipse ธรรมดานะครับ ผมพิมพ์ A เลย A enter ว่าผมจะเอาแบบ arc นะครับ ปึ๊บเสร็จปึ๊บผมคลิกจุดที่หนึ่งที่ซึ่งเป็น center นะครับนะแล้วผมคลิกจุดที่สอง นะครับเห็นไหมครับเกิดมาแล้วเกิดวงรีมาแล้วนะครับเกิดวงรีมาผมคลิกคราวนี้วงรียังไม่สมบูรณ์นะครับยังยังไม่ คำสั่งยังไม่จบเพราะว่ามันไม่ใช่วงรีมันจะให้เราเป็น arc ปลด เอฟ แปด ก่อนนะครับ อ่าปลด เอฟ แปด อ่าบังคับ เอฟ แปด ก่อนขอโทษทีนะครับให้มันตั้งแบบนี้นะครับเห็นแกนใช่ไหมเห็นแกนนะครับเนี่ยเห็นเห็นแกนมันตั้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้เป็นจุดหลักนะครับแล้วผมจะตัดตรงนี้ทิ้งให้มันเหลือประมาณนี้ นะครับอ่าดูนะครับผมคลิกปุ๊บแล้วผมปลด เอฟ แปด ปุ๊บแล้วผมก็หมุนเห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ คือตรงนี้ไม่ใช่วงรีตรงนี้คือ arc arc คือส่วนโค้งที่มีวงรีนะครับนะเข้าใจยังนะครับคือ arc เนี่ย arc ในวงรีเนี่ยคือการเว้นวรรคไม่ใช่วงรีสมบูรณ์ทั้งวงนะครับดูใหม่แบบต่อเนื่องเนาะผมคลิกเข้าคำสั่งวงรีนะครับ ellipse นะครับพอเสร็จปุ๊บผมพิมพ์ A นะ enter นะครับคลิกจุดศูนย์กลางของวงรีที่ผมต้องการนะครับนะแล้วคลิก รัศมีส่วนโค้งของวงรีนะครับปึ๊บเห็นไหมครับผมได้ละคราวนี้เนี่ยผมจะ ก็บังคับวงรีให้มันตามใจเราอะนะครับจะกด เอฟ แปด จะอะไรก็ได้นะครับนะผมเอาประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมลาก นะครับคือผมจะกำหนดแล้วว่าผมจะเอาอาร์คมันแค่ไหนนะครับผมเอาตรงนี้ดีกว่านี่ปึ๊บ แล้วเหลือแค่นี้ปึ๊บเรียบร้อยผมก็ได้อาร์คที่เป็นพื้นฐานมาจากวงรีนะครับนะอ่ะนะครับเอามาดูตัวล่างนี่ไอตัวนี้ทำอาร์คแบบวงรีโดยเฉพาะนะครับ ellipse arc นะครับนะ คลิกลองไปดูนะครับคลิก center นะครับ คลิกรัศมีนะครับ สร้างวงรีนะครับคลิกอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็กำหนด arc ได้เลย นะครับนะใช้คล้ายๆกันเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำ arc วงรีให้มันยุ่งยากอาจจะใช้คำสั่งอื่นเข้ามา สองสาม คำสั่งแต่ว่าสะดวกกว่านี้นะครับ มันจะมีความเข้าใจและความชัดเจนมากกว่านี้โอเคนะครับ